ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดไม่ได้ถามเช่นเดียวกันไม่ได้ถามไถ่ว่านางเนี่ย ทำด้วยกับรุกยะห์อะไร แต่ ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดตัด เส้นด้ายนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเส้นด้าย ถูกไล่มนต์คาถาด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์องค์การของอัลลอฮ์หรือว่าดูอาแต่แต่ท่านตัด บ่งบอกว่าอะไรพี่น้องบ่งบอกว่าการนำหลักฐาน ที่เป็นหะดีษที่ต้องห้ามในการแขวนเนี่ยไม่ว่าการแขวนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งของ นำหลักฐานแบบภาพรวมที่เป็นหลักฐานห้ามในการแขวน ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งของ คุณจะแขวนเส้นด้ายหรือว่าคุณจะแขวนเปลือกหอยหรือว่าก้อนหินดินทราย แต่คุณมีจุดประสงค์เพื่อที่จะอะไรเหมือนกับชายคนนี้บอกว่าเพื่อที่จะรักษา เหมือนผู้หญิงคนนี้บอกว่าเพื่อที่จะอะไร รักษา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ใครก็ตาม ที่แขวนลูกปัด ลูกปัดของชาวอาหรับที่เป็นเครื่องรางของขลังหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาคิดว่าเครื่องรางของขลังเหล่านั้นมันคือสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุ ที่เขาเชื่อว่ามันให้คุณและให้โทษถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่หรือว่า เขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างสาเหตุ แต่เขาเชื่อว่าสาเหตุเหล่านี้มันคือสาเหตุที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดทั้งๆที่สาเหตุเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงกำหนด ถือว่าเป็นการตั้งภาคีเล็กพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประเด็นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประโยคที่ว่าไคตุนมินันฮุมมา คำว่าเส้นด้าย ทำอันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากป่วยไม่สบาย ประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคหากเราดูแบบผิวเผินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่ผู้ที่วางผู้ที่นำเส้นด้ายมาผูกเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรล่ะ มีจุดประสงค์เพื่อที่ปลดเปลื้องโรคภัย ดังที่มีสายรายงานอื่นมาสนับสนุนแบบชัดเจน ดังที่ท่านฮุไซฟะห์ได้ไปเยี่ยมชายคนหนึ่งอันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากป่วย และถ้อยคำที่บอกว่าฟะกอตออาฮูและเขาก็ได้ตัดมันหมายถึงว่าตัดเส้นด้ายนั้นสายสิญจน์ประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคคำพูด ที่มีหลักฐานยืนยันจากท่านฮุไซฟะห์ว่าการกระทำของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แน่นอนซะเหลือเกินถ้าหากว่าเราไปแกะจุดยืนของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คำพูดของบรรดาซอฮาบะห์การกระทำของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพวกเขาจะตัดเครื่องรางของขลังเพื่อที่จะปกป้องอย่าให้มนุษย์นั้นจมปักอยู่กับการตั้งภาคี